ตอนนี้วันไหน
นี่นะคะเราถึงที่ สายลมบางปูแล้วเป็นที่เรียบร้อย
ครับผม
ขับรถมาจากมทรกรุงเทพนะคะ ใช้เวลาประมาณ 44 นาทีได้ เราขึ้นทางด่วนมาเท่าไหร่
20 บาท
20 บาทนะคะ มาถึงเป็นช่วงเวลาประมาณ
<laughs> ค่อยๆเข้ามา
4 โมงเกือบ 5 โมงนะคะ แสงยังดีอยู่ ยังเห็นพระอาทิตย์อยู่ข้างบน อันนี้คือบรรยากาศที่ร้านนะคะ มี ถ้วยชามเซรามิกขายด้วยค่ะทุกคน
เอ้า
มีให้ปั่น
นี่ใครครับเนี่ย
อันนี้ลูกสาวเองค่ะพาลูกสาวมาด้วย
เอาฟ้า
วันนี้พาลูกสาวมาออกกล้องด้วยนะคะ
<laughs> อ๋อเอาฟ้า
พาลูกสาวมาด้วยโอ้ยกลัวตกน้ำอ่ะ
<laughs> ก็ไม่ต้องไปข้างในสิ
กลัวตก
เราจะไปทำ อะไรวะ เราไปทำอะไรกันนะ เราไปเวิร์กช็อปกัน Let's go อะไรห้องน้ำ
ธรรมชาติมากดูดิ เข้าไปแล้วเหมือนแบบติดอยู่เกาะอ่ะ
ติดอยู่ในเกาะด้วย อย่างเวอร์
โอ้ยปิดแล้วเหรอ
ร้านปิดทุกวันอังคารถึงพฤหัส
แล้ววันนี้วันอะไรอ่ะ
อังคารไอ้พุธ
เราไม่เปิดวันนี้วันพุธ
มาวันพุธด้วย
จบเลย ตอนนี้นะคะเราก็ได้เดินออกทะลุมาจากร้านอาหารนะคะ เพื่อออกมาชมวิวทะเลตรงนี้ ซึ่งวันนี้ก็เป็นวัน พฤหัส
พุธ
โอ้วันพุธขอโทษค่ะ วันนี้วันพุธตั้งใจจะมาเวิร์กช็อปเซรามิก แต่ว่าเขาเปิดแค่วัน อาทิตย์ จันทร์ เสาร์เนี่ยแหละ
อือหือสุดลูกหูลูกตา
สวยมากเลยค่ะ ดูอีกมาทำหน้า วันนี้อากาศดี ถึงลมจะไม่แรงมาก แต่ว่าท้องฟ้าไม่ครึ้ม แล้วก็แสงโอเค
ใช่ ถูกต้อง
คิดว่าประมาณ 5:30 แสงน่าจะอ่อนลงกว่านี้แล้ว
เดี๋ยวเราจะไปที่อื่นกันต่อกันดีกว่า Let's go อ่า
หูลมแบบแรงมากเลยโคตรอ่ะ นี่ตรงนู้นเต็มเลยเพราะว่าคนให้อาหารใช่ปะเดี๋ยวมันจะมาอีกมันจะมีกันมากันเป็นฝูงอ่ะ
ใช่
ตอนนี้นะคะ
อะไรมา
เราก็มาถึงสถานีอากาศบางปูแล้วรีบวิ่งมา นกคำเฮียตรงนี้นกเสียดายที่พระอาทิตย์ตกดินไปแล้วแต่ว่าเราได้เจอนกนะคะ ลมเย็นมาก อากาศดีมาก ถ้ามาก่อนประมาณ5:30จะได้เห็นพระอาทิตย์กลมๆเลยอ่ะ
นิดนึง
ใช่ นี่อุตส่าห์แบบรีบวิ่งมา ถ้าเกิดถ่ายตอนเขาก็อิงวิ่งมานะโห
มันไม่จีกแต่แค่มันบินต่ำไปเฉย
แล้วมันบินชนเราขึ้นมาทำไงอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย กลัว อุ้ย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 ไปแล้วไปอุ้ย
อืม อืมหืม
อุ้ย อุ้ย
เยอะจังวะ
ขอลบหน่อยดิ ตัวใหญ่อะดูคนนี้ดิ ดูคนนี้ ดูคนนี้ ดูหน้าอิง
โคตรชอบอะโคตรชอบอะ
ตอนมันกูก็มาอิงไม่อะไรเลยอิงอยู่อย่างเงี้ย
กูไม่ไหวแล้วใกล้เกิน
ลงเลย
เจ้า
ขนลุก
ได้ยินแต่เสียงเธอกรี๊ดนะไหน
กลัวจริงกลัวจริง
ไอ้แต่แบบ
EP นี้จะมีแต่เสียงแบบโอ๊ยโอ๊ย
เออ
เฮ้ยมันจะขึ้นมาแล้ว
เฮ้ยเป็นไรนี่กูพามาทำอะไรวะเนี่ย เฮ้ยเหี้ยอย่าแม่งมาจิกกล้องลืม
นี่ดูตัวมันอีกอย่างกับไก่ ดูดิดูตัวมันดิข้างล่างอ่ะอุ้ยอุ้ยอุ้ยกลัวมันขี้ใส่อุ้ยอุ้ย ตัวมันใหญ่อ่ะ
เฮ้ย
เก็บบินตัดหน้าดิ โชคดี
เอาโชคดีอ่ะ
โชคดี เป็นนักจราจรหน่อย
ล่าสุดบอกนกอ่ะ อืม อืม
เขาไม่ได้กลัวขนาดนั้นนะแต่แค่
แต่เฮียกลัวมาชน
แค่ตอน มันบินมาใกล้ๆอ่ะ มันพูดว่า
มันจะล้อกัน อันนี้คือเสียงเฮ้ยเฮ้ยมาแล้วมา แกงเลน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เดี๋ยวก็ตกลงกันได้เอาใหม่เดี๋ยวก็เอาใหม่
เข้าใจว่าหิว
แล้วน่าไหนอีกแล้วไม่เอาไม่เอาไม่ดีไม่ดี อ้าวพี่ของคนคะ เราต้องเงียบๆเราต้องคุยกันดีๆเข้าใจไหม
feel เหมือนประธานาธิบดีอะ
เออ
บอกกับประชาชนนะ
หยุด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  อะไรเห็นนะเห็นนะ
ไปจู้มันด้วย
เออหยุดพอแล้วไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
มันไม่ฟังอ่ะ
ไม่แปลก มันฟังเป็นก็แปลกแล้ว
เอาไปเยอะ
เอา
ดีมากดีมากไป
คนที่ enjoy สุดกูรู้แล้วใคร
นี่
นี่ กลัวปะกลัวปะ
ไม่กลัวหรอกธรรมดาชิวๆ
มีขี้ใส่
เฮ้ยเป็นไร โอ้ยเหี้ยเห็นภาพแล้วแบบ
ชิวๆ
ด้านหลบอย่างเดียว
เป็นคนชิวๆชิวกาย
ชิวกายอ่ะ อย่าเด้อ ท้องฟ้าสวยมากดูดินี่นะลองดูตรงนี้นะปึ๊บ
หัวใจเลย
โอ้โหสวยเลย
จริง สวยอ่ะ
เห็นไหม
สวย
นี่
แต่ว่าผมเป็นคนชิว คนนี้ชิวกว่า นี่เพราะผมคือชิวกาย
แล้วดูการลงกระบอก นี่ เดี๋ยวย้อนภาพอะตอนที่แบบไฟ
เข้าใจว่าหิวลงกันได้เอาใหม่ ไปกูดูแสงดิ
หูสวยจัง
รอไปเรื่อยๆอุ้ยมาเยอะ
ตอนนี้มันไม่กลัว
เพราะผมเป็นคนชิว
ไม่คิดว่าจะทันนะวันนี้ทันไหม
ทันค่ะวันนี้ ทันเห็นนก
เจอ
บินอย่างนี้เลย
อย่างเงี้ย ไหนจราจร
บินอย่างนี้เลย
ไปไปปี๊ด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 
นี่
วันนี้เราไปสายลมบางปูแล้วก็มาสถานตากอากาศบางปูมาดูนกนางนวล
ไม่ใช่แล้ว
รอติดตามได้ใน story
นี่
รอติดตามได้ในช่อง YouTube ด้วย
ได้แล้ว
เป็นการท่องเที่ยว EP 2ค่ะก็กลับมาถึงรถกันแล้ววันนี้ขอจบคลิปไปกับการมาที่ บางปูนะคะขอบคุณที่รับชมค่ะขอบคุณค่ะ
อิงปิดบ้างอิงปิดบ้าง
พอจบ
<laughs> แล้วมืดด้วยนะ
แยกย้ายค่ะ
มืดด้วยนะไม่เห็นด้วย
บ๊ายบาย
บ๊ายบายเจอกัน EP หน้า
เย้
แค่มีเธอข้างๆในตอนตื่นแค่นอนดูท้องฟ้าไปเดินเตะคลื่นทะเลด้วยกันนั่งมองดูแสง